เร็ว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 โอ้โหหิมะตกครับ สวยงาม
อุ้ยสีสวยจังเลย
ไม่ได้ปรับแอปนะครับ ไม่ได้ปรับแอปนะครับ
หิมะตกด้วยเอิญมาเร็ว
โห สวยงามสวยงาม เนี่ยหิมะครับหิมะอาจะไปไหนล่ะครับ อีกคนนี้อีก โอ้นี่ให้ดูหิมะ นี่ยังไม่เยอะ น้อยน้อยน้อย
โอ้ดูผม ร่วงลงผม
เฮ้ยสู้เอิญไม่ได้เมื่อกี้เอิญเยอะกว่า
เมื่อกี้มันลงมาหนักมาก
เออ นี่เยอะเยอะไอคนนั้นทำอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs>
โอ้ หิมะตก เฮ้ย ไม่เยอะเท่าเอิญเลยอ่ะ โอ้ เอ้ยเกี่ยวบังฉันหมดเลย
สุดยอด บ๊ายบาย ไปแล้ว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  หนาว
นวลเชีย
หิมะตกเอ้ยดูดิหูยตกมาแบบ
ดูดิ
กระจุยกระจายมากเลยหูยหิมะแบบอลังการงานสร้างมาก
นี่เราจะช้อปปิ้งยังไงเนี่ย
ดูดิ
ดูนะครับ
ดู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 นะครับดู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 หูหิมะตกหิมะตก
ดูข้างหลังดูข้างหลัง โอ้
อ้ายอลังการมาก
ตกมาเยอะมากเมื่อกี้แค่เป็นละอองนิดๆตอนนี้แบบ
ตกมาเยอะมากเยอะมากเยอะกว่าตอนที่เราเคยไปที่เราไปไหนๆอีกเนาะดูดิ เห็นไหมโอ
ตกเยอะมากอ่ะ
้
นะ
ดีสวยงามสวยงาม
ดูหัว
ดูดิสวยงามสวยงามมากมาก สวยงามสวยงามงาม
เนาะ
อุ้ยดูดิดูดิดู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 นี่คือหิมะตกนะครับ หิมะตก ดูนะมันตกลงมาจากท้องฟ้าเลยอุ้ย
พี่อาร์ต
อรัง
ตกมา
นี่ไง อ๋อดูนะครับนี่ครับนี่ครับหิมะตกเต็มเต็มเลยครับ โอ้โห
โอ้ยสวยสวย้
โอ ดูดิบนหัวเอิญดูดิ <laughs> ขาวโพลน
ไปไปเอาไปเป็นแฟชั่นถ่ายรูป
<laughs> เห็นไหม
ไปแล้วหนาว
ว้าว บ๊ายบาย